ใช่ตรงนี้มีกีฬาเทคบอลด้วย
ปีนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยจัดงานโอลิมปิกเดย์ สองศูนย์สองสอง โดยทยอยจัดหมุนเวียนไปตามภาคต่างๆ นี่เป็นบรรยากาศวันโอลิมปิกเดย์ของภาคกลาง จัดที่ชลบุรีค่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ชายหาดพัทยากลางนะคะ วันนี้ก็มีแบบกีฬาหลาย ๆ อย่างค่ะ ก็แบบได้คึกคักสนุกสนานได้ความรู้สึกแบบตื่นเต้น เป็นกีฬาที่เราไม่เคยเห็น
เนรมิตบริเวณหาดพัทยาให้เป็นมหกรรมกีฬา ส่งเสริมคนทุกเพศทุกวัย ออกกำลัง สร้างเสริมสุขภาพค่ะ สาธิตการแข่งกีฬา Youth Olympic มีกีฬาชนิดใหม่ๆที่ได้รับความสนใจ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เทคบอล เล่นบนโต๊ะที่มีความโค้งพิเศษ ใช้ทักษะโดนบอลไม่เกิน สาม จังหวะ ก็ดูแล้วผสมผสานระหว่างฟุตบอลกับปิงปองค่ะ
ยังกับไปลงนี้เป็นไงครับ
เกิดที่ฮังการีค่ะ แต่เริ่มฮิตทั่วโลกแล้ว
โอ้ย เอ้ย
กีฬาทางน้ำก็มีค่ะ
หนูชอบเป็นจานร่อนค่ะ เพราะว่าเวลาโยนเนี่ยมันจะดูง่ายๆ
กีฬาเทคบอลค่ะ เพราะว่ารู้สึกแปลกใหม่ดี น่าจะเป็นวอลเลย์บอลชายหาดค่ะคือเหมือนมันคุ้นชินแล้วแบบมันชอบมันชอบแบบตั้งแต่เห็นเลย
เพราะนั้นเราเป็นประเทศสมาชิกเราก็จัดอย่างนี้ทุกปี
กิจกรรมรวมพลมากที่สุดคือการเดินวิ่งเลียบชายหาดพัทยา
ดังนั้นวัตถุประสงค์ก็คืออยากจะชักชวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชน
บรรยากาศดีมากค่ะ ถือเป็นงานที่ประสบความสำเร็จจำนวนคนเข้าร่วมมากเลยนะคะ หลากรุ่นหลายวัย พลังใจแบบนี้คงทำให้หลายคนมาหาเวลาออกกำลังกายกันค่ะ